วันนี้จะเทศนาถึงเรื่อง ธาตุทั้งสี่ ธาตุสี่เป็นของ พื้นเดิม ของธาตุทั้งหลาย พื้นเดิมของโลกพื้นเดิมของคนทั้งปวงหมด โลกอันนี้จะตั้งอยู่ได้ ก็ประกอบด้วยธาตุสี่ ถ้ามีธาตุสี่แล้วก็โลกก็ชิบหายสลายไป มนุษย์ของคนเรา เกิดขึ้นมาก็เหมือนกัน ทุกคนต้องมีธาตุทั้งสี่ประจำตัวอยู่ ถ้าธาตุสี่แปรปรวนแล้ว มนุษย์ก็สลายดับสูญไป สิ่งทั้งปวงหมดในโลกนี้ ประกอบด้วยธาตุสี่ทั้งนั้น จึงมาเป็นพื้นฐานของโลกทั้งปวง เป็นพื้นฐานของมนุษย์สัตว์ทั้งปวง แล้วพวกเราอยู่กับธาตุสี่ ไม่รู้จักเรื่องของธาตุสี่พิจารณาถึงเรื่องธาตุสี่ ถ้าพิจารณาถึงเรื่องธาตุสี่แล้ว หมดเรื่องไป หมดเรื่องพิจารณา นอกจากธาตุสี่ไม่มีการไม่มีการพิจารณาในทั้งหมด ฉะนั้นจงฟังคำอธิบายต่อไป คำว่าธาตุสี่ในที่นี้ ท่านแจกแยกออกไป ธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลม ธาตุดินก็คือ ธาตุดินมียี่สิบหรือสิบแปดก็ถูกก็สิบแปดก็ได้มันซ้ำกัน มีเกสาเป็นต้น แยกออกไปจากธาตุสี่นะ ธาตุน้ำก็สิบสอง มีน้ำดีน้ำเสลดเป็นต้น ธาตุลมธาตุไฟอยู่ในตัวของเรา เราไม่รู้จัก ว่าลม อยู่ในตัวของเรานะคืออะไร ที่เราอยู่ได้เดี๋ยวนี้เพราะลม ลมมาชูลมมันปั่นป่วน พัดไปพัดมาในตัวของเราจึงทำให้เบาคันถ้ามีลมก็ มันก็หนักคือคนตายนั่นแหละ ธาตุไฟดับ ก็เย็นเชือกเย็นเชือกเลย และผลที่สุดก็เน่าเปื่อย มีธาตุสี่ ถ้าหากเราพิจารณาในความนี้ พิจารณาแต่ธาตุอันเดียว เพ่งพิจารณาแต่ธาตุอันเดียว เรียกว่าเพ่งโดยฌาน เพ่งโดยอำนาจสมาธิเพ่งโดยอำนาจของฌาน เพ่งเป็นดินทั้งหมดตัวของเราไม่ต้อง พิจารณาทั้งเรื่องน้ำ เรื่องลมเรื่องไฟไม่ต้องพิจารณา จนกระทั่งเห็นตัวของเรานี้ เป็นดินทั้งก้อน หรือเป็น ละลายเป็นดินเลย เพ่งนอนเดียว จิตแน่วแน่ลงไปแล้วมันเนี่ยปรากฏเองหรอ มันเป็นภาพปรากฏเอง ลงถึงสภาพเป็นดินหมด อันนี้เรียกว่าหมดเรื่องหมดพิหมดเรื่องพิจารณา พิจารณาด้วยฌานด้วยสมาธิ เพ่งน้ำก็เช่นเดียวกัน ไม่พิจารณาเรื่องอื่น ดินและลมไฟไม่ต้องพิจารณา พิจารณาเพ่งเอาแต่น้ำให้เห็นเป็นน้ำทั้งหมดตัวของเราจะ เป็นหลายละลายเป็นน้ำหมด มันจะเกิดอย่างนี้ปรากฏขึ้นในนั้น เพ่งลมขานี่ ให้ตัวของเราเนี่ยนะไม่ต้อง เพ่งแต่ลมอย่างเดียว จนเห็นปรากฏ กายของเรานี่ เบาหมด จนกระทั่งไม่มีตัว มีแต่อสุตกาศเปล่าว่างหมด พิจารณาไฟครับ ไม่ต้องพิจารณาอื่นเดี๋ยวก็อันเดียวนะ ถ้าเห็นเป็นไฟ ลุกโพลงขึ้นหมด เบื้องต้นถ้าหากว่าไม่ไม่ถึงกับโพลงขึ้น มันจะร้อนในกายที่เห็นเป็นกายอยู่ ทีนี้ถ้ามัน ให้พิจารณาเพียงพอแล้วจะเป็นไฟโพลงขึ้นหมด ทั้งตัว ไม่มีไม่มีตนมีตัว ลุกโพลงขึ้นนั้นเป็นไฟหมด การพิจารณาอย่างนี้ เรียกว่าพิจารณา ธาตุสี่แยกออกเป็นส่วนๆไป แต่กายก็เป็นกายตามเดิมนะ ไม่ใช่แปรปรวนไปตามพิจารณาหรอก การพิจารณาเป็นส่วนของใจ เห็นชัดภายในของตัวเอง คนอื่นจะไม่ หรือหากบางทีวาสนาบารมีของคนคนนั้น เคยสร้างสมอบรมมาแต่ก่อน อาจจะปรากฏให้คนอื่นเห็นเลยก็ได้ เป็นเป็นดินน้ำลมไฟลงไปตามสภาพที่อธิบายมาแล้วนะ แต่ไม่ใช่เป็นทั่วไปเป็นแต่ละแต่ละบุคคล เรื่องเหล่านี้ มันเป็นเรื่องของสมาธิเรื่องของฌาน เป็นเหมือนการเล่น อโยคาจรเจ้าแต่ก่อน ท่านเล่นสนุกสนานของท่าน เล่นไม่ให้มีคน ไม่ให้เป็นตนเป็นตัวไม่ให้สัตว์บุคคลเราเขา ให้มีแต่ธาตุเท่านั้นแหละเป็นเครื่องอยู่ เรียกว่าวิหารธรรมของท่าน มาเป็นเครื่องสนุกเครื่องอยู่ของท่านเหมือนกัน เพราะจิตคนเรา ถ้าหากว่าไม่ พิจารณาอย่างนั้น มันจะคิดจะนึกจะสงสัย ไปภายนอก ในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ มันจะไปตามสมมติปัญญา เห็นว่าคนว่าตนว่าตัวเห็นว่าเราว่าเขาเห็นว่าหญิงว่าชายว่าหนุ่มว่าแก่ เห็นสัตว์ทั้งหลายพวกทั้งหมดจะเป็นเช่นเดียวกัน ถ้ายังมาพิจารณาให้มันเล่นอยู่กับอันนั้น พิจารณา อยู่ด้วยอาการเห็นธาตุ มันจะจากคน ยังเหลือแต่บัญญัติ คือสมมติมันที่เรียกว่าคนนั่น ตัวตนแล้วเขานั่นเรียกว่าหญิงว่าชายเรียกว่าหนุ่มว่าแก่ อันนั้นเรียกว่าสมมติ ถ้าเห็นเป็นสภาวะหรือเห็นเป็นธาตุอย่างอธิบายมานี้เรียกว่าบัญญัติ คือบัญญัตินี่ ทับสมมติไปอีกทีหนึ่ง ไม่ถ้าไม่บัญญัติขึ้นก็ไม่ก็ไม่ทราบว่าจะพูดยังไง เห็นเป็นก้อนดินเนี่ย มันสำหรับสมมติว่าดินนั่นน่ะ ไอ้อันที่บัญญัติว่าดินนั่น จะพูดถูกถ้าไม่บัญญัติก็พูดไม่ถูก ถ้าไม่บัญญัติว่าดินไม่ทราบว่าจะพูดอะไร แต่ดินนั่นน่ะ กลับมากลายมาเป็นมนุษย์ อย่างอธิบายให้ฟังแล้ว เป็นสัตว์ตัวตนบุคคลเราเขาเป็นหญิงเป็นชายเป็นหนุ่มไม่แก่ แท้ที่จริงนั้น ก็ดินนั่นแหละมาเป็น มากลายเป็นอะไรจึงค่อยสมมติขึ้น คนเราคิดสมมติบัญญัติ คิดสมมติ จึงไม่ถืออยู่ไปแล้วไม่รอดสักที อย่างเราถือตัวถือตนนี่แหละ ถือคนนั่นนี่แหละถือว่าตัวของเรา เจ็บก็ถือว่าตัวของเราป่วยก็ถือว่าตัวของเรา ไม่ดีสบายก็ตัวของเรา ถ้าพิจารณาไปจริงๆแล้วมันไม่ใช่ตัวของเรา มันเป็นอยู่ตามสภาพของมัน เกิดแก่เจ็บตายเป็นธรรมดานั่นก็พูดไปแล้ว ธรรมดานั้นเป็นธรรมนั่นแหละเป็นเป็นบัญญัติ บัญญัติก็เป็นธรรมนั่นแหละ อาศัย บัญญัตินี่แหละพูดจะค่อยถูก มีธรรมะที่พระองค์เทศนาอย่างนั้น เรียนอย่างนั้นพิจารณาอย่างนั้น ถ้ามันชำนิชำนาญเราจะเข้าถึงฌานเข้าถึงสมาธิ ต้องเข้าให้ถึงที่ จนเป็นสภาพของมัน ออกมาแล้วไม่เป็นอย่างนั้น มันยังถือสมมติบัญญัติอยู่ก็ช่างมัน แต่ก็ให้รู้เรื่อง ว่าความเป็นจริงมันต้องเป็นอย่างนั้นแน่นอน ใครจะว่าไงก็ไม่คิดแก่แตกต่างกินน้ำไปลง ใครจะว่าอะไรก็ว่าไปเถอะ ว่ามนุษย์สัตว์เดรัจฉานไม่เปรตอสุรกายอะไรว่าสัตว์เดรัจฉานไม่ มนุษย์อะไรต่างไปเถอะ แท้ที่จริงมันตัวนั้นเป็นตัวธาตุดิน ให้เห็นอย่างนั้นอยู่เสมอ ตัวนั้นเป็นธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟ สิ่งทั้งสี่อย่างนี้ประกอบมาขึ้น เป็นตัวตนขึ้นมายังเคลื่อนไหวไปมาได้ ถ้าธาตุทั้งสี่วิกลวิการอย่างใดอย่างหนึ่งแล้ว ก็ เคลื่อนไหวอาการเคลื่อนไหวก็ไม่มี นี่หรอตกลงว่าต้อง เปื่อยเน่าเฟะเป็นธรรมดา ไปตามเรื่องของมัน เราจึงควร หัดให้มันชำนิชำนาญ ทุกคน เราต้องการพ้นจากสมมติบัญญัติเราต้องการพิจารณาถึงสภาวะ ให้เห็นชัดอย่างนั้นอยู่ตลอดเวลา จึงจะไม่ลุ่มหลงโมเมา ในสิ่งต่างๆ ถ้าหากเรา มัวเมาในสิ่งต่างๆก็เรียกว่า มัวก็เมานั่นเองมัวเมาก็หลงนั่นเอง ไม่จริงนะ หลงสมมติคน สมมติตนสมมติตัว หลงว่าหญิงว่าชายหลงว่าคุณหนุ่มว่าแก่ หลงว่าสัตว์บุคคลเราเขาต่างๆสารพัดทุกอย่าง มันนั่นไปหมด ต้องต้องพิจารณาให้มันชัดว่าจริงไหม ว่าคนว่าตนว่าตัวว่าเราว่าเขาว่าหญิงว่าชายจริงไหม แท้ที่จริงมันจะพามันเป็นอย่างนั้นเกิดขึ้นมาแล้วก็ดับไปเกิดขึ้นมาดับไป ลงหัดลงมันเดียวเท่านั้นเกิดดับเท่านั้นแหละ ถ้ายังย่อรวบรวบรวมลงมาพิจารณาความเกิดดับขยะวยาธรรมาสังขารา สังขารคือสิ่งที่ปรุงแต่งขึ้นมาแล้ว มันต้องมีความเกิดและความดับ ตรงสภาพอย่างนั้นเป็นจริงอย่างนั้น มันที่เรามาหลงมุมมาหลงต่างหากมาเมาต่างหากก็ไม่ยิงมันเป็นอย่างนั้น นี่อธิบาย มาทั้งเรื่องธาตุสี่ เพียงเท่านี้แหละหากว่าพิจารณาต่อไป ก็แล้วแต่ใครจะเป็นเถอะ จะเป็นมากเป็นน้อยก็แล้วแต่เพียงก็ก็แล้วแต่เถอะอันนี้พิจารณาเพียงย่นย่อแค่นี้ก็พอแล้ว ก้อนธาตุอันนี้นั่งทับลงไป ธาตุหรอกไม่ใช่คน เป็นก้อนธาตุอันหนึ่งต่างหาก เรานั่งทับอยู่นี่ก็ไม่ใช่ อะไรนั่งทับธาตุนั่นแหละ มันเจ็บมันปวด อย่าไปดูความเจ็บความปวดไปดูธาตุนะ เป็นดิน ก้อนนี้ก้อนหนึ่ง มันก็หุ่น ที่เขาปั้นหุ่นไว้ ที่เขาปั้นตุ๊กตาไว้ ใจอย่าให้มันอย่าเอาเข้าไปไว้ไหนนั้น ใจเขาออกจากนั้นเสีย ความยึดความถือไม่มี นั่นในร่างกาย บางทีอัน ความเจ็บความปวดและความเมื่อยหรือโรคภัยต่างๆอาจสามารถจะหายไปได้ ถ้าจิตแน่วแน่เต็มที่ หรือหากไม่หายก็อาจจะหายชั่วคราวในขณะที่เรานั่งอยู่นั้น ถ้าคิดแก่กล้าเต็มที่แล้วสามารถหายได้ แต่ไม่ใช่ป้องกันความตาย ในผลที่สุดก็จะต้องตายเหมือนกันนั่นแหละ เหมือนกันหมดทั้งโลก แม้แต่เราก็ ทอดทิ้งสังขารร่างกายที่นิพพาน พระองค์ไม่ใช่พระองค์พระองค์จะมาพิจารณาธาตุ พิจารณาธาตุเหมือนกัน แต่เป็นเครื่องอยู่วิหารธรรมเท่านั้น มันจะพ้นจากคนตายก็พ้นไปได้ คนเราอยากจะให้มีฤทธิ์มีปาฏิหาริย์ อยากจะพิจารณาไม่ให้มันตาย คนในโลกนี้ถ้าไม่ตายเสีย นั่นก็ไม่มีที่อยู่สิ อย่างน้อยก็ลองคิดดูว่าคนร้อยปีถึงตายสิโอ้โหแหมไม่ทราบว่าอยู่ไหนกัน ต้องพิจารณา ถึงธาตุ ให้เห็นเป็นธาตุสักแต่ว่าธาตุเท่านั้นเป็นเครื่องอยู่ในพระธรรม เมื่ออยู่นิ่งแน่วแล้วคราวนี้ เรามาพิจารณาทีหลัง ในการเมื่อเห็นเป็นธาตุเราพิจารณาทีหลังพิจารณาตัวใจนั้นอีกทีหนึ่ง เอาใจออกจากธาตุแล้วพิจารณาใจ ใจที่มันคิดมันนึกมันปรุงมันแต่ง มันเรียกว่าใจ สัญญาอารมณ์เรียกว่าใจความไม่คิดไม่นึกไม่ปรุงไม่แต่ง ความเฉยๆอันนี้ไอ้ อันนั้นเรียกว่าจิต แต่ความไม่คิดไม่ปรุงไม่แต่งเรียกว่าใจ ใจอันเดียวกันกับจิตจิตอันใดใจอันนั้นอันเดียวกันนั่นแหละ เราไม่แยกออกคำว่าจิตและใจมันต่างกันยังไง เราแยกอาการของจิตของใจ คือผู้ปรุงผู้แต่งผู้คิดผู้นึก สัญญาส่งสายไปต่างๆเรื่องสมมติ เป็นเรื่องกิเลส กิเลสมันนำเอาอารมณ์พวงหมด เข้ามาคุมใจ ใจยิ่งเศร้าหมอง ใจไม่พอ เขาเรียกว่าอาคันตุกะกิเลสที่มันจรมา ใจนี่ ถ้าหากว่ากิเลสนำมาก็ผ่องใสเสมอ จิตตังภัสรัง จิตเป็นของผ่องใสคันทุเกนิกิเลสเป็น กิเลสไอ เป็นเครื่องเศร้าหมอง เป็นอาคันตุกะกิเลสคือใจเป็นอามัยนั่นเอง ถ้าหากจิต ใจถ้าหากใจไม่ผ่องใสเสียแล้ว ใครไปทำความบริสุทธิ์ให้ให้จิตให้ใจให้ให้ใจได้ ไม่มีใครทำความผ่องใสให้ได้หรอก เหมือนกันกับ เหล็ก หรือดินเผา คัดอะไรคัดเถิด มันไม่มีเงาหรอก ถ้าทองธรรมชาติหรือทองคำ หรือเพชรนิลจินเดียที่มันใสสะอาด อยู่แล้วแต่เดิมนั้น มันเศร้าหมอง ด้วยอาการต่างๆเหมือนเป็นดินน้ำด้วยด้วยดินด้วย แต่ไข่อะไรต่างๆนั้น คัดมันก็ผ่องใสเพียง ของถ้ามันผ่องใสไปเลยมันต้องผ่องใสแน่นอน กิเลสในใจนี่ก็เหมือนกันเนี่ย เขาผ่องใส แต่ว่ามัน สิ่งที่ มันหุ้มห่อคือกิเลสต่างหาก ท่านชำระกิเลสให้ออกไป มันเหลือแต่ใจกับผ่องใสสะอาดบริสุทธิ์ทันที เห็นไหมเราจึงตั้งใจพยายามของ พัดใจนั่นแหละให้ผ่องใสทุกวันนี้ โดยการรักษาศีลโดยการทำสมาธิโดยการภาวนาโดยการพิจารณาอะไรต่างๆ ชำระใจให้ผ่องใสสะอาดนั่นเอง คำว่าชำระหมดแล้วไม่มีมลทิน ผ่องใสเต็มที่แล้วก็พอใจอิ่มใจกับความบริสุทธิ์ของเรา อ้าวทำสมาธิภาวนาต่อไป
การหัดภาวนา ที่เรียกว่ากรรมฐาน อย่าไปเข้าใจอะไรกันมากมาย ให้เข้าใจเพียงว่าเราหัดทำความสงบอบรมใจของเราเป็นสมาธิคือจิตแน่วแน่อันเดียว นี่เป็นความต้องการ ความประสงค์ในการภาวนากรรมฐาน ใจไม่เคยพักผ่อนจึงไม่เคยรวมเป็นสมาธิ นิ่งแน่วอยู่ในอารมณ์อันเดียว มันมีแต่ฟุ้งซ่าน ส่งสายอยู่ตลอดกาลเวลาแม้แต่นอนหลับมันก็ยังมีการส่ง ไปอยู่คนเดียว ใจมันไม่หลับ มันยังส่งไปอยู่ คิดไปอยู่แล้วมันก็เกิดกลายเป็นความฝันได้ ดังนั้นในการหัดภาวนาหมายความในการพักใจ ให้ใจพักผ่อน ให้สงบ การพักของกายคือการนอน การพักของใจคือการทำความสงบ ใจมันจับได้ยาก ทั้งทั้งที่เหนื่อยอยู่แหละแต่มันก็ไม่ยอม เหนื่อยใจคิดนึกจนเหนื่อยจนเพลีย แต่มันก็ไม่ยอมพัก เพราะเราไม่ได้หัดให้มันพักเราไม่เคยหัดให้มันพัก ในการหัดภาวนาคือการหัดพักใจ ใจเป็นของมีตัว เหตุนั้นเราจะต้องหัดให้มันไปอยู่ ในจุดเดียว เอาพูดเรื่องใจไปก่อน ใจที่ของมันกลาง ของที่มันมีอะไรเลยใจ การที่จะคิดดีคิดชั่วไม่ใช่เรื่องใจ คิดหยาบคิดละเอียดตรงนั้นตรงนี้คือจิตอาการของใจเรียกว่าจิตมีการรับฝึกมาใหม่เพื่อให้เข้าใจในคำหมาย อธิบายเข้าใจ ใจเรื่องของกลางของกลางมันมีอะไรล่ะเรียกว่าใจ ในขณะใดที่ใจเราเฉยๆนั่นนั่นเข้าถึงใจละ อย่างน้อยที่เราสุดเรามาหานี้ก็ได้ ถ้าตั้งใจลองหายใจแล้วสักพักหนึ่ง ในขณะครู่เดียวขณะเดียวนะ แล้วเราจะมีคิดนึกส่งหน้าหลัง แม้แต่โกรธเกลียดใครก็ไม่มีรักชอบใครก็มี ยิ่งเฉย ในขณะนี้มีอะไรบ้าง จะมีความรู้สึกว่าเฉย นั่นคือตัวใจ นี่เวลาหายใจระบายลมหายใจมันก็พุ่งออกไป เขาจึงสมมติว่าลมหายใจ คือใจมันวิ่งออกไปตามนั่นเอง เราเรียกสมมติลมหายใจ นั่นแหละใจตัวนั้นแหละเราจะหัดมาเข้าเป็นอย่างนั้น ถามตัวเองลองดูก็รู้ว่าในเวลาที่กั้นลมหายใจมันสบายไหม ไม่มีอะไร มันก็สบาย ความโกรธความเกลียดในเวลาที่มันทำให้เราเดือดร้อนกลุ้มใจ ในขณะนั้นหายหมด กันอยู่ในช่วงหนึ่งครู่หนึ่งขณะเดียวนะ ทำไงนะนี่เราจะทำส่วนให้มันอยู่ ต้องมีวิธีฝึกอบรม อย่างอธิบายได้ใจเป็นของมันมีตัว เหมือนกับลม ที่ท่านเรียกว่าอารมณ์ของใจนั่นก็ไม่ผิดกับอารมณ์ธรรมดา อารมณ์ธรรมดา ก็ต้องถูกสัมผัสสิ่งใดสิ่งหนึ่งก็ปรากฏเช่นใบไม้หรือ เพราะมันอ่อนเช่นตัวของเรานี้ก็ตามเถอะ ลมมันต้องมากระทบเราจึงรู้จักว่ามีลม ใจก็ให้มันไม่มีตนมีตัวก็ให้มันกระทบอย่างเดียวลมกระทบวัตถุสิ่งของมันนะ แต่ว่าใจเป็นของมันมีตัว เราจะต้องให้กระทบกับสิ่งที่มีตัวและของไม่มีตัวก็ตาม เช่นสิ่งที่มีตนมีตัวมีรูปเช่นเรา เราไปให้กระทบที่ปลายจมูก คือลมหายใจเข้าออก ให้มีความรู้สึกตรงนั้นแหละเฉพาะลมหายใจเข้าออก หรือที่ฉะนั้นก็ให้ นึกพุทโธมันมีตนมีตัว ไม่อยู่ตรงไหนก็ช่างเราเที่ไม่อยู่ไหนก็ตามพุทโธพุทโธนั้นนึก หรือพุทโธกระทบตัวเองเดียว สติไปควบคุมให้อยู่แน่วในอารมณ์เดียวให้จิตอยู่แน่วในอารมณ์เดียวจริงๆได้ มีวิธีหัดอบรมฝึกฝนใจ ให้มันพักผ่อน เมื่อเราหัดอย่างนี้ สติควบคุมมั่นคงแน่วแน่เร็ว มันจะรวมโลกเข้าไปโดยที่เราไม่ตั้งใจ ตรงนั้นเราหัดเราหัดไม่ได้เราทำไม่ได้ เราทำได้เพียงแค่นี้ ที่สติคุมไม่มันรู้สึกเพียงอย่างเดียว ที่ปลายจมูกก็ตามขึ้นไปปรากฏถึงปลายจมูกและจิตเราหัดได้เพียงแค่นี้ก็ลงได้เพียงแค่นี้ เมื่อมีพลังเพียงพอแล้วมันจะหายวูบลงไป ที่เรียกว่าจิตเข้าภวังค์หรือจิตรวม แต่มีความรู้สึกหนึ่งของมันอยู่ต่างหาก ตรงนั้นแหละเราจะเข้าถึงใจ เมื่อเข้าถึงตรงนั้นแล้วจะไปครู่หนึ่งขณะเดียวก็ตามเถอะโอ้โหตรงนั้นแหละมันจะชอบใจใจแง่รวมทีเดียว ที่หลังจากทำเอง ชอบใจแล้วทำเองไม่ ไม่ต้องขี้เกียจไม่มีใครบังคับ ถึงยังไงตรงนั้นเราจะไม่ลืมหรอก ชอบใจ เราจะได้ความสุข จากการอบรมภาวนาอย่างแท้จริงสุขอันนั้นหาไหนเปรียบไม่ได้ สุขด้วยวัตถุหรืออามิส เที่ยวอาศัยนิดเดียว อันนี้เป็นของมหาศาล บางคนอาจจะเข้าใจผิดคิดว่าการหัดอย่างนี้จะเสียการเสียงานเปล่าไม่ได้เสีย การงานยิ่งดีขึ้น ขณะที่เราฝึกเราไม่ใช่เราทำงาน อย่างเราอยู่นี่แล้วเราทำงานอะไร งานก็เป็นงานการก็เป็นการก็คิดทั้งหมดเรื่องเหมือนกัน พอเรามาอบรมอย่างนี้เขาขณะจิตเดียวพักเดียวเท่านั้นแหละอึดใจเดียวนั้น สามารถจะ มีความสุขนั้นคล้ายๆกับว่าตั้งเป็นปีปี มีความรู้ว่ามันคล้ายๆกับของยืดยาวเขียนแทบจะไม่หมด เพราะอะไรล่ะขณะจิตเป็นของเร็วที่สุด พักเดียว การอบรมฝึกฝนขณะจิตเดียวเท่านั้นไม่ได้เสียการงานอะไร เพราะฉะนั้นการอบรมภาวนา จงให้เข้าใจว่าเพียงเพื่อพักผ่อนใจ ไม่ใช่อะไรทั้งหมด จะเกิดฤทธิ์เกิดเดชเกิดปาฏิหาริย์ของโน่นนี่อย่าไปคุ้นคิดมันเลยของพวกนั้นไม่ใช่ของต้องการหรอก ถ้านี้ไม่มีแล้วนั่นก็ไม่เกิดเหมือนกัน ถ้านี้มีแล้วนั่นจะเกิดมันก็เกิดไม่เกิดก็เป็นเรื่องของเรื่อง คนเราไม่ใช่จะเป็นอย่างนั้นหมดทุกคนบางคนก็มี ความรู้แต่ต่างๆบางคนก็ไม่มี แต่การภาวนาอบรมกรรมฐานคือความหมายต้องการอันเดียวกันนี้ เพราะฉะนั้นต้องพากัน ทำเอาเลยลงปัจจุบันเลย จิตใจแน่วแน่ลงเฉพาะปัจจุบันเลย